วัดภูมินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดน่าน เป็นวัดที่ไม่ทราบประวัติของการก่อสร้างที่แน่นอน แต่หลักฐานที่ปรากฏในเอกสาร สร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. 2146 วิหารวัดภูมินทร์น่าจะเป็นต้นแบบของวิหารทรงจตุรมุขในประเทศไทย ด้วยอายุกว่า 400 ปี วัดภูมินทร์เป็นโบราณสถานที่สำคัญของชาติ เพราะมีความโดดเด่นทางเอกลักษณ์ และมีพื้นที่ทั้งหมด 976 ตารางเมตร การเดินทางมาที่วัดภูมินทร์จังหวัดน่านง่ายนิดเดียว มาจากทางหลวงหมายเลข 1080 เข้าสู่ตัวเมืองน่าน ตามถนนมหายศ เมื่อผ่านวัดสวนตาลแยกขวาเข้าถนนผากอง ผ่านเทศบาลเมืองน่าน แล้วจะเจอวัดภูมินทร์อยู่ทางด้านขวามือ แต่ถ้าหากเราขึ้นเครื่องมาจากสนามบินดอนเมือง มาลงที่สนามบินน่านนคร ก็ต่อรถสองแถวจากสนามบินไปวัดภูมินทร์ได้เลยค่ะ วัดภูมินทร์เรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดน่าน ได้รับการยกย่องให้เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่น เมื่อปีพ.ศ. 2545 จากสมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชูปถัมภ์ ภายในพระอุโบสถและพระวิหารของวัดภูมินทร์ประกอบไปด้วยภาพวาดที่สรรสร้าง มีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนัง ที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของชาวน่านอีกด้วย จิตรกรรมฝาผนังในวิหารวัดภูมินทร์เขียนภาพพุทธประวัติชาดกเรื่องคัทนกุมาร โดยสันนิษฐานว่านำเอาเค้าโครงเรื่องจากชาดกเรื่องคัทนกุมาร ฉบับของเมืองน่าน เนื่องจากว่าได้พบชาดกเรื่องนี้ถึง2ฉบับ คือฉบับของพญาภู ตำบลเวียงใต้ อำเภอเมืองน่าน เมื่อปีพ.ศ. 2435 และอีกหนึ่งฉบับ เป็นของวัดอรัญญวาส ตำบลเวียงใต้ อำเภอเมืองน่าน ที่จารึกไว้เมื่อปี 2440 ภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์วาดขึ้นตามลักษณะอาคารที่มีลักษณะเป็นวิหารทรงจตุรมุข ซึ่งทำให้มีผนังเพิ่มขึ้นด้านละ3ผนัง คือผนังด้านซ้ายอยู่ตรงกันข้ามกับผนังด้านขวา และมีผนังด้านสกัด ดังนั้นจึงได้วาดเกี่ยวกับเรื่องของพุทธประวัติเป็นภาพขนาดใหญ่ อยู่ด้านบนสุดของฝาผนังสกัดทั้ง4ด้าน ภาพทั้งหมดจะใช้โครงสร้างสีเดียวกัน สีที่ใช้เป็นสีหลักคือแม่สี ใช้สีครามอมม่วงที่เรียกว่าสีอุลตรามารีน และสีฟ้าครามโคบลูที่ใช้ในการเขียนภาพท้องฟ้าและภูเขา นอกจากนี้ยังมีสีดำ สีน้ำตาล และสีแดงที่ใช้ในการเขียนสีพื้น ภาพจิตรกรรมฝาผนังเริ่มจากทางด้านทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศใต้ จนสิ้นสุดของภาพฝาผนังคือด้านทิศตะวันตก เริ่มจากภาพทางด้านทิศเหนือ เป็นการเกี้ยวพาราสีของหนุ่มสาวตอนต่อบุหรี่ ฝ่ายชายและฝ่ายหญิง มักพบกันที่ท่าน้ำ ท่าเรือ หรือตลาด หากฝ่ายชายมีความสนใจในตัวฝ่ายหญิงคนใด ก็จะขอต่อบุหรี่ด้วย และหากฝ่ายหญิงยอมรับในตัวของฝ่ายชาย ก็จะขอต่อบุหรี่กลับ ภาพต่อมาเป็นภาพทางด้านทิศตะวันออก เป็นภาพของนางสีไวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านางโมนาลิซาเมืองน่าน เพราะนางเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในเมืองน่าน ภาพนี้จะเห็นว่านางมวยผมขึ้นศีรษะ และจะนำดอกไม้หอมหรือดอกไม้แห้งมาเสียบไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ถ้าหากนางตายไปแล้ว นางจะนำดอกไม้นี้ขึ้นไปกราบพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่หูของนางจะมีแผ่นทองบางๆม้วนยัดใส่ในติ่งหู และจะสลักชื่อวันเดือนปีเกิด เพื่อแทนบัตรประชาชนในสมัยก่อน นางจะนุ่งผ้าสิ้นลายขวาง และภาพนี้จะเห็นได้ว่านางไม่สวมเสื้อ มีผ้าพาดคอทิ้งชายผ้าเป็นริ้วของจีบผ้า ภาพจากทางทิศใต้ เป็นภาพของชายหญิงสูงศักดิ์ในสมัยก่อน เริ่มจากทางฝ่ายหญิง นางมีนามว่านางสีดา นางจะนั่งเก้าอี้หวายวิกตอเรียที่ส่งมาจากยุโรป ผ้าซิ่นที่นางนุ่งห่ม เรียกว่าซิ่นลายตีนจก ซึ่งเป็นผ้าซิ่นเมืองน่าน ที่สำคัญนางจะเปลือยหน้าอกไว้เหมือนหญิงสาวน่านในสมัยก่อน หากโสดหรือยังไม่มีสามี ก็จะเปลือยหน้าอกไว้ หากมีสามีแล้วก็จะปิดให้มิดชิด และบุหรี่ที่นางสูบ
เรียกว่าบุหรี่ขี้โย
ซึ่งควันของบุหรี่มีกลิ่นฉุน สามารถไล่ยุงและสัตว์มีพิษต่างๆได้ ทางฝั่งฝ่ายชาย มีนามว่าคัทนกุมาร ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องคัทนกุมารชาดก สีดำที่ต้นขาไม่ใช่กางเกงแต่เป็นรอยสัก เรียกว่าสักลาวพุงดำ สมัยก่อนจะไม่ใส่กางเกง แต่จะใส่ผ้าขาวม้าปกคลุม และพกมีดสั้นไว้ป้องกันตัว ตรงรูหูจะระเบิดหู ซึ่งการระเบิดหูมีอยู่สองแบบ คือระเบิดแบบดอกไม้หอมหรือดอกไม้แห้ง เพื่อป้องกันรูติ่งหูเน่า และอีกแบบคือการนำบุหรี่มาเสียบไว้ เพื่อที่จะสะดวกต่อการสูบ ภาพสุดท้ายคือภาพปู่ม่านย่าม่าน ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตก หรือเรียกอีกอย่างว่า ภาพกระซิบรักบรรลือโลก ภาพนี้เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีชื่อเสียงที่สุดในวัดภูมินทร์ เป็นผลงานของนานบัวผัน จิตรกรพื้นถิ่นเชื้อสายไทยลื้อ และภาพนี้ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นผลงานที่ปราณีต และเป็นภาพที่โดดเด่น โดยเป็นภาพชายหญิงคู่รักคู่หนึ่ง กำลังกระซิบกระซาบที่ข้างหูสตรี ด้วยสายตาที่กรุ้มกลิ่ม แฝงไปในเชิงรักใคร่ คำว่าปู่ม่านย่าม่าน ไม่ได้หมายความว่าเป็นปู่หรือเป็นย่า แต่จริงๆแล้ว คือชายชาวพม่า เมื่อเข้าสู่วัยที่เป็นผู้ใหญ่นั้น จะเรียกกันว่าปู่ ส่วนผู้หญิง เมื่อเข้าสู่วัยเป็นผู้ใหญ่ ก็จะเรียกกันว่าย่า คำว่าม่านนั้น ก็หมายความว่าพม่า ซึ่งเป็นคำเรียกที่คนไทยในสมัยก่อนใช้เรียกชาวพม่า รายละเอียดของภาพนี้ ปู่ม่านจะสักลายตั้งแต่พุงลงมาจนถึงหัวเข่า หรือเรียกอีกอย่างว่า สักลาวพุงดำ และบริเวณหน้าอก จะสักเป็นสีแดงรูปคนวิ่ง เรียกว่าการสักฝาง สักเพื่อประดับประดาตนเอง และสื่อความหมายว่าในบ้านของชายผู้นั้นมีข้าทาสบริวารจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งเชื่อได้ว่าชายในภาพนี้เป็นผู้มีอันจะกินมากพอสมควร ถึงได้มีบริวารอยู่มากขนาดนี้ ส่วนย่าม่านจะแต่งตัวเต็มยศ ใส่เสื้อแบบหญิงพม่าโบราณ และนุ่งสิ้นลนตะลัด ด้านหน้าจะมีการแหวกเล็กน้อย เพื่อเป็นการเดินที่สะดวก คำพูดที่ปู่ม่านกระซิบย่าม่านเป็นประโยคบอกรักที่ว่า
กำฮักน้อง กูปี้ จักเอาไว้ในน้ำก็กลัวหนาว จักเอาไว้พื้นอากาศก๋างหาว ก็กั๋วหมอกเหมยซ่อนดาวลงมาคลุม จักเอาไปใส่ในวังข่วงคุ้ม ก็กั๋วเจ้าปะใส่แล้วลู่เอาไป ก็เลยเอาไว้ในอกในใจ๋ตั๋วจายปี้นี้ จักหื้อมันไห้ อาฮิ อาฮี ยามปี้นอนสะดุ้งตื่นเววา
แปลเป็นภาษากลางคือ ความรักของน้องนั้น พี่จะฝากไว้ในน้ำก็กลัวเหน็บหนาว จะฝากไว้กลางท้องฟ้าอากาศกลางหาว ก็กลัวเมฆหมอกมาปกคลุมความรักของพี่ไปเสีย หากเอาไว้ในวังคุ้ม เจ้าเมืองมาเจอก็จะแย่งความรักของพี่ไป เลยขอฝากไว้ในอกในใจของพี่ จะให้มันร้องไห้รำพีรำพันถึงน้อง ไม่ว่ายามพี่นอนหลับหรือสะดุ้งตื่น นอกจากภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังแล้ว วิหารวัดภูมินทร์ก็ยังเคยได้ปรากฏอยู่บนธนบัตรไทยราคา 1 บาท ซึ่งธนบัตรไทยจะมีภาพพระมหากษัตริย์แต่ละสมัย และสิ่งที่ปรากฏอยู่ด้วย คือภาพสถานที่ที่สำคัญต่างๆในเมืองไทย ภาพจิตรกรรมวัดภูมินทร์เป็นสื่อที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี เวลาที่ผ่านมาหลายปีทำให้บางภาพเลือนลางหายไปตามเวลา จนจำเค้าโครงเดิมแทบไม่ได้ ส่วนบางภาพที่นักท่องเที่ยวได้มาเห็นว่ายังสมบูรณ์อยู่นั้น ที่จริงแล้วก็มีบางส่วนในภาพที่เสียหายไปเหมือนกัน พอพบข้อมูลการบูรณะวัดครั้งใหญ่ล่าสุดในสมัยพ.ศ. 2410 หรือปลายสมัยรัชกาลที่ 4 ใช้เวลาซ่อมแซมนานถึง 7 ปี ถึงแม้ว่าหลายคนอยากจะอนุรักษ์ของเก่าไว้โดยไม่บูรณะ แต่ถ้ายังนิ่งเฉยในอนาคตภาพจะค่อยๆจางหายไป จนอาจจะกลายเป็นแค่ตำนานที่เหลือไว้ก็ได้